สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมบังโดริ Bang Dream Girls Band Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น กับการรีวิว Events ใหม่เหมือนเดิมเช่นเคยกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ น่าจะเป็น Events เรียกน้ำจิ้มเรียกยังไงว่าเป็น Events ก่อน Events ครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่า Events ครั้งหน้าก็น่าจะเป็นการฉลองครบรอบสี่ปีเกมบังโดริกันแล้วนะครับนะส่วน Events นี้คือเป็น Events ที่เอามาเล่นขัดแก้เบื่อเฉยๆนะครับนะก็ไม่มีอะไรมากสักเท่าไหร่นะครับนะระบบระบบอะไรยังไม่มีอะไรมาใหม่นะครับในตอนนี้นะแต่ว่า ถ้าเป็นข่าวข่าวของ Bang Dream ในตอนนี้เนี่ยที่มีมาใหม่เนี่ยก็จะเป็นระบบโน้ตตัวใหม่นะครับที่ ทำให้เกมนี้เล่นยากขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับก็คือโน้ตแบบอ่าสไลด์ปัดซ้ายและปัดขวานะครับแล้วก็ มีแบบ อ่ากด โน้ตแบบกดค้างแล้วก็แบบ สไลด์ซ้ายโค้งไปขวาและโค้งไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้เนี่ยแหละนะครับนี่คือจะระบบใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในวันที่สิบหกนี้นะครับนะแล้วก็รวมถึงทางด้านของเกม Bang Dream จะ port ลง Nintendo Switch ด้วยนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับนี่คือระบบเบื้องต้นนะครับข่าวเบื้องต้นที่ผมได้ยินมานะครับนะส่วนอย่างอื่นก็ไปดูกันเอาเองนะครับนะในเพจบังโดริไทยแลนด์เขาก็มีแปลให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะโอเค แต่ว่าจะเป็นตอนนี้แหมสงสัยไหมครับว่าทำไมคลิปวันนี้มันดูแปลกๆไปนิดหน่อยนะครับนะทำไมวันนี้หน้าจอ resolution ของ Bang Dream ทำไมมันกว้างขวางขนาดนี้นะครับก็ตามนั้นแหละครับนะก็อย่างที่ทราบกันครับว่าอ่ามือถือของผมนะครับได้ทำการเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับนะหลังจากที่ มือถือเครื่องเก่าของผมนะครับ เจ สอง Prime เนี่ยก็สิ้นอายุขัยของเขาไปแล้วนะครับนะก็สิ้นไปมองเท่งเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ถึงเวลาเปลี่ยนใหม่นะครับนะซึ่งมือถือที่ผมใช้ตอนนี้นะครับก็คือ Samsung อ่า Galaxy เอ ศูนย์ สอง เอส นะครับถือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่ง วางขายได้ไม่กี่เดือนเองนะครับนะเพิ่งปล่อยออกมาได้ยังไม่ถึงสามเดือนมั้งนะครับไม่แน่ใจนะประมาณสามเดือนนี่แหละนะครับนะก็สอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะราคาก็ไม่เบานะครับนะหมดไปประมาณเกือบ สี่พันห้าร้อย นะครับนะ <laughs> ถือว่าแพงจี๊ดเหลือเกินจริงๆครับเรียกว่า กระเป๋านี่แห้งทันทีเลยนะครับนะเออแต่ว่าก็เล่นได้ลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ แม่เวลาเล่น Bang Dream นี่อืมรู้สึกมีความสุขเหลือเกินนะครับนะไม่แหลกไม่กระตุกนะครับนะเล่นระดับ very hard ได้สบายเลยนะครับนะบอกเลยครับว่าเย็ดเคกันเลยทีเดียวนะครับนะอ่าแล้วก็ก็แค่นี้แหละครับนะโอเคมาเข้าเรื่องกันครับก็ Events ครั้งนี้ไม่มีอะไรนะครับก็รีวิวกาชาแล้วก็เรื่องของ Events เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเริ่มต้นอย่างแรกเลยครับก็คือทางด้านของกาชานะครับนะ โอเคเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับนะ อืมโหลดนานนิดนึงซะงั้น <laughs> นี่ครับกาชาในครั้งนี้นะครับเอาใจคนรักกระต่ายนะครับนะเพราะว่า Events ครั้งนี้จะเป็นกระต่ายและกระต่ายนะครับนะ กระต่ายมิเชลเออประมาณนี้นี่แหละนะครับนะโอเค มาครับมาดูทางด้านของ skill กันก่อนดีกว่านะครับนะ skill คนแรกนะครับจะเป็นน้องฮิมาริจังนะครับฮิมาริจังจาก Afterglow นะครับเป็นสี่ดาวนะครับนะ skill ก็คือ boost คะแนนนะครับขอดูแป๊บหนึ่งนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา เจ็ดวินาทีนะครับถ้าเลือดของเรามีมากกว่าหกร้อยหน่วยนะครับนะแต่ว่าถ้าต่ำกว่าหกร้อยหน่วยเนี่ยก็จะเป็นการฮีลเลือดให้นะครับห้าร้อยหน่วยนะครับนะโอเคส่วนในรูปภาพเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของฮิมารินะครับแต่งชุดเหมือนชุดกระต่ายนะครับแบบ แบบวันเดอร์แลนด์นะครับนะกระต่ายวันเดอร์แลนด์ประมาณนี้นะครับนะส่วนอันนี้ชัดเจนครับว่าฮิมาริมารับงานเสริมนะครับนะกับมิเชลนะครับหรือว่ามิสกิจังเนี่ยแหละนะครับนะก็สงสัยว่าคงจะไปหมุนกาชา Bang Dream จนหมดตัวนะฮะก็เลยต้องมารับงานเสริมนะ <laughs> โอเคส่วนคนที่สองครับก็เป็นทางด้านของมิซากินะครับหรือว่ามิเชลนี่แหละจาก Hello Happy World นะครับซีด้าเป็นการ์ดลูกไฟนะ skill ก็คือถ้าเราจัดทีมสมมุติว่าเราจัดทีม Hello Happy World แล้วก็เป็นทีมลูกไฟเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะเป็นการ boost คะแนน หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะโอเคส่วน boost คะแนนเนี่ย boost คะแนนปกตินะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเรากด green เนี่ย จะลดลงเหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเป็นเวลาเจ็ดวินาทีนะครับนี่ นี่คือชุด Wonderland ของมิเชลนะครับนะนี่ ส่วนอันนี้จะเป็นทางด้านของมิซากินะครับที่กำลังดูแลชุดมิเชลนะครับนะก็คือชุดที่มิซากิใส่เนี่ยแหละนะครับนะเวลาแบบออกไลฟ์สดของวง Hello Happy World เนี่ยแหละนะครับนะอืม โอเคแล้วก็คนที่สามครับก็คือทางด้านของซึกุมิจาก Afterglow นะครับนะเหมือนแต่งตัวเป็นหนูมากกว่านะครับนะซึกุมิเป็นหนูนี่หว่านะครับนะเป็นการ์ดสองดาวนะครับเป็นการ์ดลูกไฟนะฮะ skill ก็คืออ่า boost คะแนน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะถ้าเรากด green และ Perfect นะครับเป็นเวลา แปด วินาทีนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ตู้กาชาอยู่จนถึงวันที่สิบห้านะครับนะ ก่อนเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที หรือก็คืออ่าถ้าตามเวลาในบ้านเราก็จะประมาณ อ่าบ่ายสามโมงโอ้ยนี่แปลกแฮะเออครั้งนี้มาแปลกว่ะ สงสัยว่าหลังจากประมาณห้าโมงเย็นที่ญี่ปุ่นหรือว่า ห้าโมงเย็นถ้าเป็นบ่ายสามบ้านเราวันที่สิบห้าเนี่ยเกม Bang Dream อาจจะมีการปิดเซิร์ฟครั้งใหญ่ก็เป็นได้เพราะว่าวันที่สิบหกเนี่ยคือ มีฉลองครบรอบสี่ปีนะครับ patch ใหญ่แน่นอนเตรียมใจไว้ได้เลยนะครับนะขอดูก่อนนะ อ่าเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อนเข้าไปไหมเนี่ย อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออโอเคครับขออนุญาตเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ย พอดีมันสงสัยไงครับว่าเอ้ยทำไมตู้กาชามันหมดวันที่สิบห้านี่ครับฉลองครบรอบสี่ปีไม่ต้องแปลเว้ย นี่ครับแคมเปญนะครับนะนี่ไง อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนนะครับนะ โอเคนี่ครับมันมีการชิงมันมันมีการชิงโชคด้วยนะครับนะลุ้นของครับรางวัลที่หนึ่งนี่ก็น่าจะเป็นพวกทีวีแล้วก็ Blu-ray นะครับนะเออใช่ โฟร์ เค ซะด้วยครับไม่ธรรมดานะครับนะแล้วก็รางวัลที่สามนี่คือ Nintendo Switch นะครับเขาแจกด้วย ไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะนะครับนะแล้วก็ รางวัลสิบรางวัลเนี่ยก็จะเป็น ซี ดี นะครับนะเป็น ซี ดี ของบังโดรินะครับ volume สี่น่าจะเป็น อัลบั้มรวมนะครับนะคอลเลกชันอ่าประมาณนี้นะครับนี่ส่วนอันนี้คือ สามพัน สามพัน รางวัลหรือสักอย่างนี่แหละครับมันคืออะไรยัง coming soon อยู่นะครับมันยังไม่บอกนี่ครับเขาแจกเพชรด้วยนะครับนะเนี่ยโอ้ กิจกรรมนะครับนะเนี่ยนี่ครับผมก็ดูไปห้าร้อยเพชรอ่าอันนี้ ห้าหมื่น เพชรแล้วก็ ห้าพัน เพชรนะครับผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรอ่ะอืมเนาะ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับนะภาษาญี่ปุ่นล้วนโอ้ยปวดหัวนะครับนะแล้วมีการลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยนะครับอย่างเช่น Samsung Galaxy Z นะครับอ่าสอง ห้าจี นะครับนะโอ้บ้านเรายังไม่มี ห้าจี เลยเนี่ย <laughs> ของเขาแจกแล้วนะครับแล้วมีหูฟังโซนี่ด้วยนะฮะ แล้วก็มี ซี ดี ครับผมนะครับของบังโนรินะครับนะนี่ ก็จะประมาณนี้ครับโอ้โหรู้สึกของรางวัลเยอะมากผมขอลากไปสุดเลยแล้วกันครับว่ากิจกรรมมันเริ่มวันไหนวะแป๊บนึงนะ โอ้ยเยอะเยอะโว้ยอ่ะอันนี้จะเป็นทางด้านของ อ่าเพลง cover นะครับนะเพลง cover มั้งนะครับใช่ไหมเพลง cover event อะไรประมาณนี้นะครับ broadcast แคมเปญอัปเดตนะครับนะโอ้ยนี่ครับโอเคก็น่าจะหมดประมาณนี้นะครับนะไปกลับไปที่เกมครับก็ประมาณนี้เนี่ยแหละนะครับนะวันที่สิบห้าหรือสิบหกเนี่ยแหละเดี๋ยวผมขอคลิกเข้าไป นั่นก่อน น่าจะเป็นวันที่สิบหกเนี่ยแหละครับผมนะฮะสำหรับฉลองครบรอบสี่ปีเกม Bang Dream นะครับนะอ่ะโอเคตู้กาชาจบไปครับนะก็เดี๋ยวรอดูวันที่สิบห้าก็แล้วกันครับว่าหลังจากอ่าหลัง หลังวันเอ้ยหลังประมาณบ่ายสามเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับต้องมารอดูกันเนาะ เออวันที่สิบห้านี่คือตรงกับวันจันทร์นะครับโอเคก็น่าจะเป็นที่สิบห้า สิบหกนี่แหละครับนะประมาณนี้อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวสุ่มกาชาโชว์สักหน่อยแล้วกัน <laughs> ไป เผื่อได้ครับเผื่อได้ ลุ้นลุ้นสุ่มสักนิดนึงก็ยังดีนะครับ โอเคคุณได้รับเกินหนึ่ง อี เอ ครับขอบคุณครับไป มาครับต่อไปเป็นเรื่องของรายละเอียด Events กันดีกว่านะครับนะ Events ครั้งนี้นะครับผมจะเป็น Events ผสมนะครับ เป็น Events ผสมนะครับระหว่างอ่า Afterglow แล้วก็ Hello Happy World นะครับโอเคมาดูของรางวัลกันดีกว่าครับนี่ อันนี้ไม่ต้องสนใจครับเราไปกันเลยดีกว่านะครับนะ ถ้าเราเก็บแต้มครบ สามหมื่น นะครับเราก็จะได้เป็นการ์ดน้องฮากุมินะครับเป็นการ์ดเขียวนะครับนี่สองดาวนะครับนะถ้าเราเก็บแต้มครบ ห้าหมื่น นะครับก็จะได้เป็นสติกเกอร์มิซากินะครับนี่ แล้วก็ถ้าเราเก็บแต้มครบ อ่า หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับเราก็จะได้การ์ดเป็นโอทาเอะนะครับโอทาเอะเป็นตัวละครจาก Poppin'Party นะครับอ่า Poppin นี่คือมาแจมหนึ่งคนด้วยนะครับนะโอทาเอะเออลืมไปเลยนะครับเป็นการ์ด happy สามดาวนะครับ มารายละเอียดของ skill ครับไปดูกันดีกว่า Events จบวันที่สิบสี่นะครับ อ่านี่จะเป็นทางด้านของอ่าโอทาเอะนะครับจากเอ่อ Poppin'Party นะครับเป็นการ์ด happy นะครับสามดาว skill ก็คือ boost คะแนน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาแปดวินาทีนะครับแล้วก็เพิ่มเลือดให้อีกสี่ร้อยห้าสิบหน่วยนะครับนี่กอดกับตุ๊กตาหมีเลยนะฮะเออ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โห แม่เรียกว่าโอทาเอะถูกใจสิ่งนี้นะครับนะแม่ซ้ายขวานี่ทั้งกระต่ายทั้งหมีนะครับนะ <laughs> นะครับขวาก็มิเชลส่วนซ้ายก็เป็นอ่าทางด้านของฮิมารินะครับที่ใส่ชุดกระต่ายนะครับนะโอ้โหเรียกว่า finale เลยจริงๆนะครับนะสำหรับโอทาเอะนะครับนะอ่า ส่วนคนต่อมาครับก็จะเป็นทางด้านของน้องฮากุมินะครับฮากุมิสองดาวเป็นการ์ดเขียวนะครับ skill คือ boost คะแนน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินาทีนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับนะ โอเค อ่ะก็รายละเอียดของ Events ก็จะประมาณนี้นะครับนะ นี่ครับอันนี้จะเป็นภารกิจนะครับเราสามารถทำได้นะครับได้ทั้งเพชรแล้วก็กระป๋องไฟนะครับนะเป็นต้นก็คงไม่ต้องอธิบายให้มากนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ Events จบวันที่สิบสี่ สิบสี่ สิบสี่เดี๋ยวนับก่อนนะครับนะแป๊บหนึ่งนะสิบสี่อ๋อมีเวลาแค่เจ็ดวันนะครับนะหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเพราะว่าวันที่สิบสี่คือตรงกับวัน วันอาทิตย์นะครับนะวันที่สิบห้าเนี่ยก็ เป็นไปได้ว่ายังไม่มี Events ใหม่นะครับวันที่สิบห้าก็น่าจะแบบปิดเซิร์ฟครั้งใหญ่นะครับแล้ววันที่สิบหกเนี่ยก็จะเป็นการฉลองครบรอบสี่ปีบังดูรินะครับประมาณนี้เนาะโอเค ไปส่วนเรื่องของการจัดทีมไปดูกันครับ อันนี้เอามาแลกได้นะครับนะพวกหิน Events นะครับนะประมาณนี้นี่ของโอทาเอะนะครับแล้วก็การ์ด up skill นะ ไป Events ครั้งนี้ครับผมเป็น Events ผสมนะครับนะนี่ ก็จะใช้ทางด้านของฮิมารินะครับมีอ่าทางด้านของ อ่ามิเชลนะครับผมหรือว่ามิซากินะครับมีโอทาเอะแล้วก็ฮากุมินะครับแล้วก็ทางด้านของซึกุมินะครับนะสามวงเลยทีเดียวเนาะแต่ว่าเมื่อผมลองจัดทีมแล้วสุดท้ายหวยมาออกที่ Hello Happy World นี่แหละนะครับมันดีที่สุดแล้วแหละเนาะเพราะว่าคือจะว่ายังไงดีล่ะนะ <laughs> เพราะว่าคะแนน boost เนี่ยมันดีกว่านะครับนะโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนเพราะว่า Afterglow เนี่ยผมจัดแล้วเนี่ย มันทำคะแนนได้น้อยครับมันทำคะแนนได้น้อยมากเพราะฉะนั้นต้องจัดทีมนี้นี่แหละนะครับนะ Hello Happy World นี่ก็ได้มีบทสักทีนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับนะ โอเคขอแตะหน้าน้องหน่อยนะคานอนจัง อ่ะก็ละเอียดของ Events ในคลิปนี้ก็คงจะหมดแต่เพียงแค่นี้นะครับนะก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับนะเจอกันใหม่ใน Events ครั้งถัดไป Events ครั้งยิ่งใหญ่ของบังโดริฉลองครบรอบ สี่ ปีนะครับจะมีอะไรมามั่งรับประกันได้เลยว่าคลิปน่าจะยาวเกินครึ่งชั่วโมงแน่ๆครับเพราะว่ารายละเอียดมันมาเยอะจริงๆเนาะโอเคตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับผมสวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合ったバイルス触れてあらわになるほど Goodbye in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差し飛び立つ。今すぐ抜け出して正気の音色反転したコントラストで。